รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะเรอิศริยาพิชัยค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้าเจริญพรจ้า
มีคำถามนะคะว่า
จ้า
คนเราเนี่ย คิดทุกข์เนี่ยก็จะทุกข์ตลอดไป แล้วก็จะทำให้หายทุกข์ได้อย่างไรคะ
เจริญพร เจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชน เรื่องความทุกข์เนี่ยมันเกิดจากจิตใจของเรา ถ้าเราไปคิดว่าอะไรก็ทุกข์นู่นก็ทุกข์นี่ก็ทุกข์อย่าไปหวนระลึกนึกถึงสิ่งที่อ่า ไม่ดีไม่งามที่เราทำผิดพลาดพลั้งไปอะไรก็ถ้าคิดถึงสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นแล้วจะทำให้เกิดความทุกข์ใจเมื่อทุกข์ใจแล้วกายก็ทุกข์ด้วยฉะนั้นก็ต้องนะ อย่าไปหวนระลึกนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอะไรที่ผ่านไปแล้วให้เป็นอดีตตั้งใจกระทำแต่คุณงามความดี สิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านพ้นไปนั้นไม่ อย่าไปหวนเก็บมาลึกนึกคิดเพราะคิดแล้วจิตใจจะ เศร้าหมองจิตใจไม่ผ่องใสฉะนั้น รู้ระลึกรู้สึกตัวอยู่เสมอๆหายใจเข้าหายใจออก ระลึกรู้สึกตัวว่า หายใจเข้าหายใจออกลึกยาวแล้วก็หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธ หายใจเข้าภาวนาว่าพุทหายใจออกภาวนาว่าโธระลึกระลึกนึกถึงบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตมานั่น ความสุขกายสุขใจจะบังเกิดขึ้นทันทีเจริญพร
แบบนี้ก็เรื่องทุกข์ไม่ต้องคิดคิดแต่เรื่องดีๆสิ่งดีๆก็จะเกิดกับเราใช่ไหมคะ
ที่ผ่านพ้นไปสิ่งที่ไม่ดี สละละทิ้งไปอย่าเอามาเก็บหวนมาคิดระลึกนึกถึงอีกเจริญพร
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะหลวงตาหลวงตาคะช่วงวันอาสาฬหบูชาแล้วก็เข้าพรรษาที่ผ่านมาอยากให้หลวงตาอธิบายว่า วันเข้าพรรษาวันแรกเลยอะพระสงฆ์ทำกิจอะไรบ้างคะหลวงตา
เจริญพร วันเข้าพรรษาวันแรกก็วัน แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดพระสงฆ์องค์สมณเณรทุกๆวัดก็จะเข้าอุโบสถทำวัดด้วยพระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วก็อธิษฐานพรรษาต่อองค์พระปฏิมากรในอุโบสถนั้นโยมจะเห็นว่าที่วัดหัวกระบือนี้พระสงฆ์สมณเณรก็ทำวัดไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาเรียบร้อยแล้วก็อธิษฐานพรรษาว่าตลอดไตรมาสสามเดือนนี้เกล้ากระผมจะอยู่จำพรรษาณ สถานที่นี้หรือในอาวาสแห่งนี้ตลอดไตรมาสสามเดือนจะไม่ไปค้างณสถานที่ใดถ้าไม่มีเหตุจำเป็นแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ไปค้างได้ด้วยก็เรียกกรณียกิจที่จำเป็นนะสัตตาหะไปได้ฉะนั้นก็โยมก็เห็นแล้วเนี่ยพระสงฆ์สมณเณรลงทำวัดไหว้พระสวดมนต์ในอุโบสถหลังนี้ นั่งเต็มอุโบสถนะอุโบสถหลังนี้เล็กจริงๆล้อมไปถึงด้านหลังพระประธานนะโยมคงเห็นแล้วนะในจอก็เนี่ยเป็นภาพบรรยากาศของพระสงฆ์สมณเณรที่วัดหัวกระบือได้ลงมาทำวัดไหว้พระสวดมนต์และอธิษฐานพรรษาว่าอิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิความหมายก็ว่าแปลได้ว่าข้ากระผมจะอยู่จำพรรษาในอาวาสนี้ตลอดไตรมาสสามเดือนแล้วก็จะตั้งใจ ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยเฉพาะก็พระนวกะจะต้องศึกษาพระธรรมวินัยพระเก่าก็ศึกษาพระธรรมวินัยและศึกษาแต่พระบาลีตามความเหมาะสมของพระสงฆ์ รูปนั้นๆแล้วก็จะช่วยกัน เก็บกวาดวัดวารามเป็นกิจเป็นหน้าที่ที่จะทำในเทศกาลเข้าพรรษาเจริญพร
สาธุค่ะหลวงตา หลวงตาคะ ทราบว่าหลวงตามีการปรับภูมิทัศน์ของวัดบางส่วนอยู่ แล้วช่วงนี้ฝนตกยังมีการทำงานอยู่ตลอดหรือเปล่าคะหลวงตา
เจริญพร วัดหัวกระบือเนี่ยปรับภูมิทัศน์อยู่ตลอดกาลตลอดเวลาแม้แต่ฝนฟ้าจะตกบริเวณด้านหลังหลังวัดพระก็ยังทำงานกันอยู่มีแมคโครมีรถเกรดปรับพื้นที่บริเวณด้านหลังที่หลวงตาได้ซื้อขยายไว้ใหม่จำนวนก็หลายไร่ด้วยกันทั้งสองแปลงทางด้านทิศเหนือ ส่วนหนึ่งนั่นก็ประมาณ แปดเก้า ไร่ทางด้านทิศใต้ก็ประมาณ แปดเก้า ไร่ถึงสิบกว่าไร่ก็ได้ดินจากของการทางด่วนนะแล้วก็ดินของบริษัท เค พี วาย ก็มอบดินให้ก็มาถมมาปรับปรุง ก็ทำอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาแล้วปรับปรุงแล้วก็พื้นที่ก็จะดูเพื่อความมีเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแล้วก็จะได้ใช้พื้นที่นั้นเป็นประโยชน์สืบต่อไปเจริญพร
สาธุค่ะหลวงตา หลวงตาคะ เมื่อสักครู่หลวงตาพูดอธิบายเกี่ยวช่วงวันเข้าพรรษาของกิจของสงฆ์แล้ว แล้วของปุถุชนคนธรรมดาทั่วไปล่ะคะ ต้องปฏิบัติตนหรือว่าทำอย่างไรคะหลวงตา
เจริญพร เออกิจของสงฆ์หรือกิจของ โยมก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่ในเทศกาลเข้าพรรษา โยมก็อธิษฐานจิต ได้เหมือนกับพระ ตลอดไตรมาสสามเดือนนี้กระผมดิฉัน จะเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะหรือว่าจะมาทำบุญใส่บาตรตลอดทุกวันพระไม่ให้ขาด หรือว่าจะมาทำบุญใส่บาตรมาอยู่ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ตลอดไตรมาสสามเดือนก็ได้มีโอกาสมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือพาเด็กๆเล็กๆหนูๆน้องๆในวันหยุดงานหยุดราชการก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมนี่เป็นกิจเป็นหน้าที่ของญาติโยมท่านสาธุชน อีกส่วนหนึ่งเจริญพร
ทุกค่ะ หลวงตาคะถ้าพูดถึงวัดหัวกระบือคนจะนึกถึงอะไรคะหลวงตา
พูดถึงวัดหัวกระบือเนี่ยส่วนมากโยมก็จะนึกถึงหลวงพ่อโตเพราะว่าพอบอกว่าหลวงพ่อโตต้องวัดหัวกระบือที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มีบุญญาฤทธิ์โยมอธิษฐานขอพรแล้วก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งเรื่อง ขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงานขอกิจการการค้าการขายอะไรก็ตามขอแล้วได้สมความปรารถนาแล้วก็โดยเฉพาะก็ต้องนึกถึงโคกระบือพระเถระผู้ใหญ่ท่านบอกว่าเออวัดหัวกระบือต้องมีโคกระบืออย่างที่พระครูทำเนี่ยดีแล้วเพราะเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของวัดหัวกระบือเพราะหัววัดหัวกระบือต้องมีกระบือก่อนหน้าจะสร้างอุโบสถหลวงตาเก็บหัวกระบือไว้เนี่ยเป็นหมื่นหมื่นหัวแต่ว่าก็ได้ ชำรุดเสียหายไปมากเจริญพร
นอกจากมากราบหลวงพ่อโตที่อุโบสถแล้วเนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆองค์ที่วัดหัวกระบือใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพร ที่วัดหัวกระบือนี่โยมมีหลวงพ่อโตในอุโบสถเนี่ยเป็นประธานเป็นที่พึ่งทางจิตใจของญาติโยมสาธุชนในอุโบสถนี้ส่วนหนึ่งและก็ยังมีองค์พระอริยสงฆ์มากมายหลายองค์ที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถที่ออกจากอุโบสถไปแล้วและยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณบริเวณด้านหน้าอุโบสถทั้งสีเขียวเหนียวซับสีแดงแรงฤทธิ์ยังมีบริเวณด้านหลังอุโบสถหลังนี้นะอีกคู่หนึ่งนะท้าวเวสสุวรรณโยมก็มากราบอธิษฐานขอพรกันตลอดกาลตลอดเวลาอีกส่วนหนึ่งก็ที่บริเวณสวนสวรรค์ลานบุญด้านขวามือหลวงตายังมีองค์พิฆเนศเทพเจ้าโชคลาภเทพเจ้าความสำเร็จณที่สวนสวรรค์ลานบุญแล้วก็ยังมีสิ่งสักการะบูชามากมายหลายส่วนด้วยกันหลายสิ่งหลายประการด้วยกันส่วนที่ทางด้านทิศตะวันออกก็ยังมีอุทยานวังมัจฉาวังปลาบึกที่นั่นมีปลาบึกตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่มากและยังมีอะไรสะพานให้หนูหนูน้องๆมาขับปั่นจักรยานและมีที่ร่มรื่นร่มเย็นมากโยมมีโอกาสมาแล้วก็เนี่ยยังมีสินค้าราคาถูกบริเวณด้านหน้าอุโบสถสินค้าการเกษตรราคาถูกมีพ่อค้าแม่ค้า นำมาค้าขายแบ่งปันกันแล้วก็ยังมีเนี่ยสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมากมายหลายส่วนหลายที่ด้วยกันเจริญพร
ก็ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะขออนุญาตหลวงตาให้พรกับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ขณะนี้ค่ะหลวงตา
เจริญพร ก็ญาติโยมท่านสาธุชนในเทศกาลเข้าพรรษานี้ ญาติโยมท่านสาธุชนก็ขอให้อธิษฐานจิต เข้าพรรษา เหมือนกับพระสงฆ์สมณเณร ตามวัดวาต่างๆหรือพระลูกพระหลานเราที่บวชมาอธิษฐานจิตเหมือนกับพระนะตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยโยมก็ตั้งใจเข้าวัดปฏิบัติธรรมตลอดไตรมาสสามเดือนทุกวันพระจะเข้าวัด ทำบุญใส่บาตรปฏิบัติธรรมไม่ขาดและเลิกละ นะยาเสพติดโดยเฉพาะเหล้าบุหรี่ฉะนั้นอธิษฐานตลอดไตรมาสสามเดือนจะงดเหล้างดบุหรี่งดออกเล่นการพนันยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง ก็จะเป็นบุญกุศลแก่เราท่านทั้งหลายฉะนั้นในท้ายที่สุดนี้กล่าวพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพพร้อมมิตรไทยแลนด์เวิลด์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งทีมการช่างกล้องช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยา พระกริ่งวิบูลย์สุของค์ท้าวเวสสุวรรณและทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกกล่าวขอกราบพัฒนาขออัญเชิญท่านเสด็จลงมา แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนาองค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอญาติโยมทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีมีบุญเป็นต้นทุนเป็นกำไรชีวิตตลอดปีและก็ตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณ พี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่อขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสีก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเร้าลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตรา ไร้สิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย
น
ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าต ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วหนอ ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้วยสีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา